สวัสดีครับยามเช้าเช้ากับกบมะพร้าวใหญ่นะครับ
อากาศหนาวหนาว
อืม มาแล้วครับ นี่ครับต้นกระท้อต้นในนี้จะเหลือไหมครับ
โอ้
มะละกอครับ จะมาถึงต้นมะละกอไหมท่านผู้ชมมารับชมกันครับ
มันจะรอดไหม
อืมนี่ครับ สวัสดีครับ อากาศดีๆลมพัดเย็นๆยามหนาวๆเออเราก็มาแล้วหมดฝนแล้วดูหมดฤดูฝนเราก็หมดไปแล้วนะครับ
หนาวนะ
อืม ซื้อเสื้อกันฝนกันหนาวกันด้วยนะครับ เตรียมไว้สองอย่างเลย
สองอย่างร้อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมมารับชมกัน
กันไว้ก่อน
ว่า ต้นนี้จะได้ตะคีลูกครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยอยู่บนยอดแล้วครับ ตุบตับตุบตับลงมาแล้วครับมามาครับ ลอยลงมาแล้วครับลอยลงมาเรื่อยๆครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยครับ ตุบตับตุบตับ ตุบตับตุบตับครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทย ตุบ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 มาครับ ครับตุบตับตุบตับลอยลงมาตุบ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 นะครับท่านผู้ชม จะโผล่หน้าไปก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวหน้าฉีก นะครับโอ้โหลอยอย่างสวยงาม ตุบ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  นี่เราก็อยู่ที่บ่อปลากระพงนะครับนี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เขาจะจับไปแล้วครับ กะไว้ได้หลายล้านครับ
เตรียมจะขึ้นเครื่องแล้ว
อืม
เตรียมส่งออก
เตรียมส่งออกต่างประเทศครับ ซูเปอร์แมนเราก็จะไปขึ้นต่างประเทศแล้วครับ จะไป
เทศไหนดี
จะไปกัมพูชาครับ
ว้าย จะไปเก็บระเบิดไง
เออซูเปอร์แมนเราครับออเดอร์ออเดอร์ส่งไปกลุ่มกัมพูชาเลยครับ
โอ้จะกู้ระเบิด
อืมจะได้ชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ กัมพูชาจะเอาไปทำแดดเดียวแล้วโอ้โหมาจากนี่เลยท่านผู้ชมเป็นไง
หนีที่เลยอ่ะ
ใช่ครับ กัมพูชาจะไปทำแดดเดียวว่าก็ไม่รู้ นี่ครับซูเปอร์แมนเมืองไทยครับ หลังจากเมื่อคืนนี้เล่น น้ำไอ้นี่ครับน้ำอมฤต
ว่านเยอะนะ
อืม
แม่น้ำว่านเยอะ
แค่น้ำว่านไปไหลเป็นขวดเลย โอ้นี่ครับ ไอ้ตบตบตบ
เล่นเป็นเล็กเลย
แค่น้ำว่านหนักครับตัดทีละลูกเลยครับเป็นจานตัดไม่ได้ครับ
เอ้ย
อืมนั่นไง
พ่อโอ้ย เกือบไปแล้ว
จี๊ดเดียว เกือบขาดอีกแล้วใกล้แล้ว
แล้ว
จะเอาเยอะเออ ของเก่ายังเพิ่งจะไปเปลี่ยนไปมานี่อีกนะ จะมาซ้ำรอยอีกแล้ว
เกือบไปแล้ว โอ้ยดีโดนเบา ประมาณเต็มเต็มไม่ไม่เหลืออีก
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้ไม่มีทางว่าพลาด
ซูเปอร์แมนเมืองไทยยังติดอยู่บนยอดเลยครับ เกาะแน่นตึบเลย ยังไม่มีวาดหวังว่าจะลงมาท่านผู้ชม
ขึ้นไปตากแดดก่อน
อ่าสวัสดีครับยามเช้าเช้าแค่นี้ก่อนนะครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยยังไม่มี